อย่างแรกเลยเพราะถ้าเราเป็นรัฐบาลปุ๊บเราลดรายจ่ายก่อนเลยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สตอนนี้ที่มีลดเลยทันทีเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมันต้องเอานโยบายหลายๆอันประกอบกันเพื่อให้เกิดภาพสมบูรณ์และช่วยทั้งประเทศอะค่ะอย่างเช่น
ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีคนแรกลดค่าน้ำครับลดค่าไฟทันที
ใช่
ลดค่าไฟ
ทันที20 บาทตลอดสายในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะคือเราลดค่าใช้จ่ายให้คนก่อนเลยเพราะเรารู้ว่าเป็นหนี้เป็นสินกันมานาน ลดค่าใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบมันต้องมาทั้งหมดทั้งภาพเนี่ยเราถึงบอกว่าพรรคเราเป็นพรรคที่นโยบายมันต้องกินได้ไงพี่มดดำแล้วครอบคลุมไปถึงทั้งประเทศไม่ใช่แค่คนต่างจังหวัดหรือไม่ใช่แค่เฉพาะคนเมืองมันต้องทั้งหมดแล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนทั้งประเทศด้วยค่ะ
นโยบายพรรคเพื่อไทยจริงๆแตกต่างจากพรรคอื่นๆเขายังไง อะไรคือจุดแข็งอะเอาง่ายๆ
จริงๆนโยบายมันก็เรานโยบายทันสมัยเนาะคุณเศรษฐาเนาะเราคิดนะนโยบายทันสมัยแต่ว่าอิงว่าที่ผ่านมา8-9 ปีเราอาจจะไปอยู่ในดาวอังคารมาก็ได้เราเลยไม่รู้ว่าเราควรจะต้องพัฒนากัน